บังคับการเล่นตามรูปแบบด้านล่าง ควบคุมด้วยมือซ้าย แตะยิงด้วยมือขวา นี่คือศูนย์เล็งของปืน เล็งเป้าหมายและยิง เมื่อศูนย์เล็งเปลี่ยนเป็นสีแดง แตะยิงเพื่อทำการยิง ไม่พบเป้าหมาย แตะย่อตัวเพื่อมอง เล็งเป้าหมายและยิง เล็งเป้าหมายและยิง เยี่ยม จากนี้ไปเราจะเข้าสู่สนามรบจริง เล็งด้วยมือซ้าย ยิงปืนด้วยมือขวา
มาอีกศพ
แตะที่นี่เพื่อเล็งด้วยมือซ้าย ยิงปืนด้วยมือขวา ระวังระเบิด หลบไปทางขวา ระวังระเบิด หลบไปทางซ้าย เล็งและยิง ทำได้เยี่ยมมาก ถึงเวลาจะไปลุยกันแล้ว ยินดีด้วย คุณผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้ว Red Heart K ได้เข้าร่วมทีม แตะที่นี่เพื่อเริ่ม mission เลือก mission ท้าทาย ซื้อ buff การรบ แตะที่นี่เพื่อเริ่มเล่น ชวนเพื่อนมาร่วมรบกับคุณเลย ลุยกันเลยกัปตัน
กัปตันข่าวกรองล่าสุดหน่วยรบเราพบฐานทัพกองกำลังคอบราอยู่ในทะเลทราย
โอ้โห มีฐานทัพใหญ่ในทะเลทรายขนาดนี้ได้ไงเนี่ย
เราน่าจะโจมตีทันทีพวกมันจะได้ไม่มีเวลาตอบโต้
ซุ่มโจมตีในทะเลทรายของชอบฉันเลย
เรียกศูนย์บัญชาการถึงพิกัดแล้วขอคำสั่งด้วยเปลี่ยน
ถูกศัตรูตรวจพบ รีบทำการโจมตีเร็ว ขอให้โชคดี เปลี่ยน
เก็บไปหนึ่ง
ตายอีกศพ
เก็บไปหนึ่ง
ไปต่อกันเลย
ยินดีด้วย แตะเพื่อเข้าไประบบภารกิจ ภารกิจสำเร็จ ได้รับรางวัล